โอเคครับก็กล่าวสวัสดีคุณดูทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้เรามาอยู่กันในช่อง ChinperX นะครับวันนี้ผมจะมาสุ่มตรงนี้ต่อนะครับสำเนียงเสียงฟินิกซ์นะครับวันนี้เราจะมาสุ่มตัวผู้ชายที่เหลือนะครับเพราะว่าเราขาดแค่ตัวเดียวก็คือตัวผู้ชายตัวนี้นะครับ
Okay.
โอเคก่อนที่เราจะไปรับชมหรือว่าสุ่มกันนะครับพี่ก็มีเว็บดีๆจะมาแนะนำนะก็เป็นเว็บเติมเกม CoCodp นะครับและถ้าหากใครที่เติมผ่านเว็บ CoCodp นะครับตอนนี้เกม Super Sus ลดอยู่ที่ 5.2% เลยนะครับก็สามารถเข้าไปเติมกันได้นะครับก็หากใครสนใจที่อยากจะได้ดาวหรือว่าได้ skin นะครับก็สามารถเติมผ่านที่เว็บ CoCodp ได้เลยนะครับเดี๋ยวเราจะมาลองสุ่มตัวนี้ดูนะครับว่าวันนี้เราก็จะไปเร็วๆเลยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะลองเอาชุดนี้ไปเล่นดูตอนนี้พี่ก็มี 11,657 ดาวทองนะเราก็ซื้อไปเลยจัดไป300เหรียญก่อนนะครับก็อยู่ที่ประมาณ 3,000 ดาวนะเดี๋ยวมาลองดูว่า300เหรียญของพี่มันจะได้แค่ไหนโอเคได้มาเลยครับได้เป็นยามรุ่งอรุณอันนี้น่าจะซ้ำนะถ้าซ้ำมันจะเปลี่ยนอ๋อเป็น4กุญแจเราก็ไปยาวๆเลยนะไวๆครับไวๆยาวๆได้เป็นกีตาร์ซ้ำครับก็ได้เป็น4กุญแจมาเหมือนเดิมโอเคแล้วตอนนี้เราขาดอีกนิดเดียว <laughs> ขาดอีกนิดเดียว 3,000 ดาวทองเหรอน่าจะได้แล้วนะโอเคตัวนี้อันนี้ผมขาดไปแค่อันเดียวนะครับก็เป็นเสียงสะท้อนอันทรงพลังอ่ะขาดไปเอ้าได้แล้วเหรอเอาแล้วผมขาดอะไรไปอ่ะโอเคทั้งหมด skin ที่เราเสียไปก็แค่ 3,000 ดาวนะเราได้ skin มาเลยครับเปิดไปไม่ต้องลุ้นละผมน่าจะได้เลยอันนี้เอ้า <laughs> เอ้าเน็ตผมไม่ดีเฉยเลยเอ้าแล้วเอ้าเราได้แล้วเหรอเอ้าเราได้แล้วอะลองไปดูในคลังดูชุดเซ็ตนี่เราได้แล้วเมื่อกี้เราไม่ได้ชมเอฟเฟกต์เลยอุตส่าห์แบบได้ skin มาไม่ได้ชมเลยมาชมหน้านี้แล้วกันนี่เราได้ตัวผู้ชายมาแล้วครับในราคา 3,000 ดาวทองนะก็ตีไปประมาณ300เหรียญเราได้เลยนะถ้ารวมจากอันเก่าก็ประมาณไม่เกิน 10,000 อะประมาณนั้นไม่เกิน 10,000 ครับน่าจะใช่นะไม่เกิน 10,000 ดาวทองแน่นอนโอเคตอนนี้เราเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยครับโชว์แบบบินลอยหน่อยถ้าคิดเวลาขี่มังกรล่ะโอ้ยขี่มังกรโคตรดีเลยเริ่มเกมมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับขอให้ได้ตัวดีได้ไหมผมอยากเป็นคนดีบ้างเป็นคนดีผู้พิทักษ์อีกแล้วเหรอ
ไม่ต้องห่วงไปเพื่อน
เฮียมาผู้พิทักษ์นี่เป็นตัวโปรดของผมเลยนะตอนเนี้ยณปัจจุบันนี้นะผู้พิทักษ์เป็นแบบตัวโปรดของผมที่ผมชอบเล่นมากที่สุดนะครับรองลงมาก็จะเป็นทหารนะทีแรกทหารเป็นตัวโปรดผมอันดับหนึ่งเลยแต่ตอนนี้พิทักษ์ครับพิทักษ์เป็นอันดับหนึ่งเลยครับสุดยอดไปเลยแต่ว่าบทบาทผู้พิทักษ์จะแพ้อยู่หนึ่งตัวนะครับก็จะแพ้ตัวแบบจอมตากะนะถ้าจอมตากะมาปาดเราไม่ใช่ดิถ้าจอมตากะมากินเราเราก็จะแพ้นะเดี๋ยวเราจะไปทำการเปิดไฟก่อนนะครับถ้ามีคนมาปาดเราเราก็จะรู้นะแต่ว่าตาเนี้ยมันมี
ฉันจะเป็นโล่ให้คุณเอง
spy แล้วก็ อย่าเพิ่งประมาทมันมี spy ตาเนี้ย โอเคเปิดไฟเป็นที่เรียบร้อย จักรพรรดิ warp ไหม ใครอยู่แถวนี้หรือเปล่าอ๋อโอเคไม่มีใครอยู่แถวนี้เลยครับ โอ้โห
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอ้ามันเด็กสองตัวซ้อมพร้อมกันได้ไงอ่ะ
เรียบร้อย
แป๊บเวอร์แล้วเวอร์แล้ว
โถเอ้ยแต่ว่าบทบาทผู้พิทักษ์จะแพ้อยู่หนึ่งตัวนะครับก็จะแพ้ตัวแบบจอมตากะนะผมว่าแล้วผม <laughs> โอ้แพ้ไอตัวตากะ โอเคครับทุกคนตานี้ผมได้เล่นเป็นคิวปิดว่ะโอ้ตานี้มีไคจูด้วยแล้วก็มี spy แต่ว่าเรา โอ้ไอสองคนนี้มันอยู่ด้วยกันยิงสักคนก่อนแล้วกันอ่ะยิงสีฟ้ามิน ขออยู่ด้วยดิสีฟ้ามิ้นสีฟ้ามิ้นหายไปไหนอ่ะอ๋อนี่สีฟ้ามิ้นเพื่อนอย่าปาดผมขอจับคู่อีกคนก่อน ขอจับคู่อีกคนก่อน สีฟ้ามิ้นเป็นใครเอ้าไอเขียวตาย เฮ้ยสีฟ้ามิ้นจะวิ่งตามผมทำไมอ่ะเดี๋ยวดิเอ้ผมโอเค
อะไรวะเนี่ย
สีฟ้ามิ้นบ่นอะไรวะเนี่ยวิ่งตามผมกลัวว่ะ
แต่อันนี้มีกับนะแต่ว่าไอ้เหลืองมันตายได้ไงวะ
ตอนนี้มีกับดักเหรอ
ไอ้เหลืองวิ่งแตกขาแล้วก็ตายเนี่ย กูยังงง
เหลืองวิ่งใส่ขาวแล้วก็ตายใครกินตอนเนี้ย ขาวเป็นนักวางกับดักขาวนายปะ
โอ้ยไอ้เหี้ยส้มมึงอยากโดนกูด่ามากใช่ปะ ด่ายันชาติตระกูลมึงเลยนะ กูเป็นกับดัก ไอ้ม่วงก็เห็นว่ามันอยู่ดีมันก็มายิงกู
เป็น อ๋อเป็นกับดักแล้วก็สีขาวมันยิงเองอ๋อโอเคโอเค
กูไม่โหวตไง สมอง
ตอนนี้สีขาวเป็นกับดักใช่ไหมสีม่วงรายงานศพสีเหลืองใช่ไหมตอนเนี้ย อ๋อสีฟ้ามิ้นเป็นกรีน โอเคครับ
ก็กูซูมดูอยู่
มันยิง
ก็มันมีไอ้เหลือง แล้วก็มีไอ้เหลืองนอนตายอยู่ มีไอ้ขาวอยู่
อ่ะซูมดูอยู่เป็นผู้คุม
กูซูมดูอยู่
ผมเป็นนายกนะครับเป็นนายก
ใจเย็นเย็นใจเย็น
น้ำตาลไปเลยน้ำตาลบทไหล
น้ำตาลนายกไงน้ำตาลเพิ่งบอกเมื่อกี้
ว่าผมนายกนะม่วงอ่ะ
คลิปใหม่ครับ
อ้าว
เธอลงคลิป
แล้วน้ำตาลบทอะไรเนี่ย
ลงคลิปไป ลงคลิปไป
ลงดิ
นายกนะม่วง
จำเสียงได้จำเสียงได้ครับจำเสียงได้
โอเคแดงแดงเป็นแน่นอนแบบนี้แดงเป็นกับน้ำตาลใช่ไหม
จำเสียงได้ ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ
โอเคเดี๋ยวผมไปยิงสีขาวดูเนี่ย ไปแล้วกันเป็นนักวางกับดักนะครับโอเคสวยสวยอ่ะไปยิงขาวไปยิงขาว ปั๊บโอ้กับจัดตัวแฝงทั้งหมดสวยเลยกินตายกับกับดัก แล้วไคจูยังอยู่ไหมเนี่ยหรือว่าไคจูตายไปแล้ว น่าจะตายไปแล้วแหละ โอเคคินเอ้ยไม่ใช่คลินกับดัก ม่วงเหรอ เอ้าม่วงตาย เอ้าผมรายงานศพม่วงไม่ได้มันติดประตู <laughs> มันติดประตูค่ะผมรายงานศพไม่ได้ เอ้า มารายงานไม่ได้ เอ้า มันทำไมรายงานไม่ได้อ่ะผมไปตบปุ่มดีกว่างั้นอ่ะ มันตายตรงประตูมารายงานไม่ได้อ่ะ โอเคม่วงตายม่วงตายอ่ะเมื่อกี้ใครปาดวะมันเหลือส้มกับแดงอ่ะเอาไงดีเอาไงดีเพื่อนๆ มันเหลือส้มกับสีแดงอ่ะ ตอนนี้ฝั่งเราอ่ะดีหมดแล้ว สีฟ้ามิ้นท์ไม่ใช่ไม่ใช่สีฟ้ามิ้นท์เป็นอันนี้สีฟ้ามิ้นท์เป็นกรีน ไอ้นี่จะเอากรีนออกแล้วไอ้แดงเนี่ย รั่วจัดเลย
กูรั่วกว่าอีกไอ้เหี้ยไอ้ทอง กูรั่วกว่าอีก กูเพิ่งวิ่งมาจากห้องคนขับวิ่งทำ quest เนี่ยแล้วก็มาต่อสายไฟแล้วก็มาต่อสายไฟ
อ่ะ โอเคงั้นโหวตสีแดงครับสีแดงกับสีน้ำตาลเป็นจบเกมเลยทีนี้
เอ้ยพี่ชินอะไรของพี่ชินวะเนี่ยเดี๋ยวผมปิดไมค์พี่ชินไปแม่งเลย
เออปิดเลย
พี่ชินน่าจะอัดคลิปแน่เลยพี่ชินเล่นไคจูเหรอหรือว่าเล่นไอ้นี่ฮะ เล่นย้อนเวลาหรือไคจู
ไม่ผิดไม่ถูกสักตัวเป็นคิวปิด
เออน่าจะเล่นไคจูนะ มึงอย่าเลยมึงอย่าเลยมึงอย่าเลยกูว่ามึงเล่นไคจู มึงอย่าเลยอย่าเลยอย่า
โอเคเอาแดงไปถูกต้องแล้วผมว่าเอาแดงนะแดงน่าจะเป็นโอเคครับเอาแดงไปก่อนถ้าแดงไม่จบก็เหลือแค่ส้มอ่ะแต่ว่าผมว่าน่าจะจบแล้วนะถ้าเอาแดงไปอ่ะ
ผมว่าเดี๋ยวถ้าเกมยังไม่จบโหวตไ
มันไม่จบได้ไงผมเป็นคิวปิดอ่ะ
อ้ทองมันเป็นไคจู
ผมยิงไป 2คนแล้วอ่ะ
ไอ้ทองมันเป็นไคจูนะถ้าโหวตผมไปเกมไม่จบอะโหวตไอ้ทองไปไอ้ทองไคจูแน่นอน
โอเคโอเคถ้ามันไม่จบก็โหวตผมได้เลย <laughs> สวยไปแล้วครับสีแดงเกมจบไหมถ้าไม่จบมันก็เหลือแค่คนเดียวอ่ะก็คือสีส้มมานะ
เหรอเหลือไปไคจูเหรอไม่รู้เหลือไปไคจูเหรอวะ
เออ เรียบร้อยครับ
เหลือไปไคจูเหรอ
ยิงกินคนแรกก็ว่าอยู่ทำไมสีฟ้ามิ้นมันเดินตามผมผมก็กลัวอยู่ นี่ MVP ก็เป็นผมนะครับน้องๆโอเคนะครับก็จะประมาณนี้นะครับก็หากใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ